40 42นั่นหลาย เคหลายไม่มีสมองจริง โอ้โห ไอ้เหี้ย ผีเจาะปากมึงมาไงเนี่ย ฮะ สรุปชื่อไลฟ์อ่านไงอะ มือบอดไม่มีตา กลับบ้านไปนอนไปเหี้ย ฟังพี่ด่ามาตั้งแต่เปิดไลฟ์กูดีใจด้วยนะ ชีวิตมึงคงดีขึ้น ลงแรง RoV มาครับแพ้ลวดสมหน้าไอ้ควายเลิกเล่นไปเหี้ยลบเกมไป ทำไมวันนี้โหดจังครับกูโหดทุกวันอะแต่กูโดนคุมกำเนิดไว้ จริงพี่ผมว่าไงก็ว่างั้นกูก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันกูก็คิดว่ามึงก็ใช้หัวควายนำทางไปหาหี กูว่าแม่ประชากรแม่งล้นโลกเพราะมีคนอย่างพวกมึงนี่เอง มองนานๆและบาทสวยๆมองนานๆมึงมองไปมึงมองให้มันนานๆนะมึงมองให้มันจริงๆนะมองหน้ากูนะไม่ใช่มองเนินนมกูเนี่ยมองนะมองหน้ากูนะมองหน้ากูไว้นะขอบคุณเพนน้ำแบบ50 บาทหลายมีเทียนหอมเปล่า มีแต่หี <laughs> กูไม่คิดไม่ฝันว่ากูจะได้พูดคำนี้ออกไลฟ์อ่ะ <laughs> กูมีความสุขมากเลยพวกมึงรู้ป่ะวันนี้แม่งโคตร made my day ไอ้เหี้ยไลฟ์พี่นี่แม่ง made my day ชิบหายเลยกูแบบ <laughs> กูโคตรรู้สึกมีความสุขอะ <laughs> กูแบบกูแม่งโคตรกูแบบกูโคตร <laughs> เซล่ายังอยู่อีกเหรอ <laughs> กูแบบแม่งโคตร complete ในชีวิตอะไอ้เหี้ยกูแบบ กูชอบมากเลย กูแบบกูมีความสุขมากอะตั้งแต่กูเดบิวต์มา2 ปีทำไมหัวเหลืองเสือก เสือกจัง มึงไปถามคนออกแบบดิเหี้ยถามเลยกูล่ะ ถามเลยกูไม่ใช่เป็นคนออกแบบมึงไปถาม เจ้าของค่ายกูนู่น
ขอบคุณนะ คนน่ารัก
แหมคิดว่ากูต้องรู้ทุกอย่างเลยไง ถามกูจังทำไมชื่อแหลมมาทำไมหัวเหลืองทำไมมีนกเสือก เสือกเสือกมากเสือกมากๆมึงรู้ไปแล้วมึงได้อะไร รู้ไปแล้วได้อะไรขึ้นมา รอยหยักในสมองเพิ่มขึ้นเหรอฮะหรืออะไรหรือการที่รู้ว่าทำไมกูหัวเหลืองแล้วมันทำให้ยอดซับกู200,000เลยเหรอ